I move so far in time. I move so far in time. I've been picked up in time. I've been picked up in.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องบุ๋งเพลโรบอกนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการBrookๆกับบุ๋งเพลโรบอก EP 2แล้วนะครับ ซึ่งก็อยู่กับคุณมาร์คคนเดิมนะครับนี่ครับมาร์คเกอร์นะ <laughs> ไม่ต้องเลยนะครับ ไม่ต้องสังเกตว่าคุณมาร์คเกอร์อยู่ไหนนะครับเพราะเห็นป้ายไปแล้วนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น EP 2นะครับ ก็ผมไม่ได้ทำนานแล้ว นะไหนๆก็ทั้งที่แล้วก็กลับมาทำหน่อยแล้วกัน มาก็คุณมาร์คก็เริ่มเลยครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมนะครับ
มาร์เกอร์
เฮ้ย
มาร์เกอร์
ก็คือ
AKA มาร์เกอร์ไป วันนี้เราจะไปทำอะไรกันดีครับคุณมาร์คครับ
ก็จะมา
อะไรนะครับ
เอามาเดินเล่น
เดินเล่นพาทัวร์ทั่วเมืองใช่ไหม
เพื่อผม เราไปเดินตามไป ขี่เรืออะไร ใช่ปะ
ไปเดี๋ยวเราไปกันเถอะครับ ไปไปไป
เออไป ไปกันไปบ้านแล้ว
เราจะพากันไปที่ไหนครับ
ไป ซี ไปซี ทะเล ทะเลใช่ไหม
ทะเล ไปสิ ไม่เอารถเหรอเดินเดินดีกว่าใช่ไหมเดินชิว
ดู ดูดิดูดิดูดิ
ๆอ่า
ผู้ชมครับ
มอไซค์ครับมอไซค์ยี่ห้อนะครับฮอนด้าใช่ไหม
มาดู ใช่น้อง โซกิหรือเปล่า
ฮอนด้าไม่ใช่ ไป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  นี่นะครับยกล้อนะครับเฉพาะพรีเมียมเท่านั้นนะครับแต่ผมไม่ใช่พรีเมียม ไม่รู้เติมผม
จะเติม
เติมไปทำไม แต่เดี๋ยวเอาไว้อนาคตแล้วกัน แต่ตอนนี้มันจะเติมไปทำไม เฮ้ยเราจะไป เดี๋ยว
เออ
คนที่ไม่ได้เติมก็ขับได้นะครับแต่เพียงแต่
ผมขอโทษ
คนพรีเมียมจะเปลี่ยนรถหรือเปล่าอะไรเงี้ยรถมันก็จะหายไป หรือไม่ก็รถล็อกนะ
คุณอยู่ครับ
ครับ
ครับผมมี คอนเทนต์ครับที่
ครับยังไงครับ
ถ้าเราแบบว่า เราไปร้องเพลงกัน
อ๋อร้องเพลง
อืม
อ๋อคุณพูดกับผมมาอยู่โอเคโอเคโอเคได้เลยครับ ร้องเพลงได้เลยครับผู้
เพลงอะไรดี ถ้าแบบไม่ใช่
เพลงของบูโนมา <laughs> เบียวแล้ว
เดี๋ยว
ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับ
เดี๋ยว
เพราะว่า ผมกับคุณมาก็เบียวเพลงอังกฤษนะครับ
เดี๋ยว
ถามว่าผมเบียวอะไร ผมเบียวบรูโน่มาครับ คุณมาร์คเบียว เบียวทุกคนครับ
เดี๋ยว
บรูโน่มา The Weeknd ได้หมด
ทุกคนดูนี่
อะไรอะงานบวชบ้านหลังที่24เดี๋ยวนะครับเอาใหม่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 อีกรอบหนึ่งเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
มันคืออะไรนี่ เราไป
ขอมุมมองคนที่หนึ่งแล้วจะให้เหมือนกล้องอะ เราไปไหนกันดีครับ
เดี๋ยวเราก็ไป
ไปไหนต่อ
เรา ไปลองเฮ้ยอะไรอ่ะ What the fuck เพื่อน
อะไรครับ
อะไรอ่ะ
ฟึ่งงานบวชบ้านหลังที่24
ครับ
ทุกถ้ามันก็จะมีบั๊กอยู่นะครับ ก็คือคลับบลูนะฮะ คุณมาร์คจำได้ไหมที่ผมเอาเครื่องดีเจอ่ะนั่นแหละ เครื่องดีเจมันลอยได้เว้ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ต้องรอให้มันวันเสาร์
โคตรเท่ บัส
มันเปิดเนี่ยนะครับคลับบลูนะครับคลับบลู
แล้วไป
ประเด็นคือว่าเมืองเนี้ยมันจะรวมทุกอย่างไว้จุดเดียวกันเลย
แต่ว่า
ใช่ไหม อย่างเช่นโรงเรียนนะ
ไปที่
มาดูโรงเรียนกันครับ นี่โรงเรียนล็อกเกอร์ มีแค่สี่เอ้ย8ล็อกเกอร์นะ อันนี้
คอนเทนต์ใหม่แล้วครับ
คอนเทนต์ทัวร์นะ อันนี้ก็คือมันก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือบาสเกตบอล ไอ้ที่เอาไว้เล่น meeting อะไรนะ หอคล้ายๆหอประชุมอะ meeting ยิมนาสติกก็นั่นแหละ pool ก็คือ ตามนี้เลยครับ สระว่ายน้ำว้า นะ อันนี้คือห้องอะไรครับคุณมาร์ค เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมแป้นบาสเป็นอย่างนั้นวะ ดูแป้นบาสดู
โคตรฮานะครับ
แป้นบาส โรงเรียนนี้ เอ้ย แบบนี้ก็จะแบบดูเถื่อนๆนะฮะ ก็รวม จุดไว้จุดเดียวกันอันนี้ก็จริงๆ
นี่ไงทุกคน
ตรงนี้มันก็เป็นสนามบาสแล้วนะ แต่ นะ อันนี้ก็จะเป็นเวที ร้องเพลงนะครับ ร้องเพลงสักหนึ่งเพลง
ครับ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  ผมเตรียมที่แบบ
ร้องเพลง
คุณหมูก็แบบมา ร้องอยู่
Hit Me Up เลยครับ Hit Me Up ร้องเพลง Hit Me Up หน่อยครับ
เล่นดนตรี
เปียโน
เราเป็น
What แต่มีคนเข้ามาไหม ไม่มีครับ
เราเป็น introvert เลย
เพราะเพียงแค่เธอ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่ปิดนะ ยังไม่ปิด Introvert Introvert หรอ Introvert หรอ ต้องตัดขาด
คุณ
โลกภายนอกเออใช่ ตีกลองครับตีกลอง อ่ะไปดู
โอเคเลย
จุดต่อไปครับคุณมาร์คอย่าลีลาอย่าลีลาอย่าลีลา ไปต่อครับไปจุดต่อไป ใครทักมาวะ โย
คุณพร้อมยัง
ไปต่อไปต่อไปจุดที่ต่อไปครับ
อ่ะ
อ๋อร้องเพลงเหรอร้องเพลงเหรอโอเคร้องก่อนร้องก่อนก็ได้อ่ะ
เราก็ เป็นกัน
เฮ้ยเหมือนที่เองร้องให้เขาฟังอ่ะเออ ร้องหลายเพลงเลยนะ
อืมแล้วก็ เลือกหา
ลน เฮ้ยทำไมเขินอ่ะเขินหรอเขินหรอ อ่ะงั้นร้องเพลงของไอ้อะไรนะชีวอนใช่ไหมเออชีวอน
เดี๋ยว
Heartbreak Anniversary อ่ะ ร้องเพลงนี้ดิ เพลงโปรดผมด้วยนะ
I don't know lyric I don't know lyric
Heartbreak Is there someone else หน่อย
ลืมแล้วอ่ะลอง
โอ้ลืม <laughs> ไม่ใช่ตอนจบจะร้องให้ฟังบ่อยๆหรือเปล่าวะ โอเคนะ
โค้ด
นี่นะครับแบบ
เอาไปแบบ
มันก็จะเป็นธรรมดานะ ร้องเพลงร้องเพลง Leave the door open ทีครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า กี่คนดูถึงจะพาถึงจะร้องเพลง แค่คุณดูก็พอแล้ว
ไม่
กี่คนดูกี่คนดู พันไหมหรือว่าแบบ100เอาแค่พันกับคนกับร้อยแค่นี้ก็ดีละ
เดี๋ยวร้อย เดี๋ยวร้อยฟังก็ได้
โอเคได้ได้ได้ เราก็จะดูมาร์คร้องเพลงกันนะครับ เดี๋ยวแต่งให้มันดูดีหน่อยได้ไหม แป๊บ
รอ ประมาณ เจ็ด
เฮ้ยเราตกแต่งคอนเสิร์ตให้มันดูดีหน่อย มี
ออแย่ไป
ให้มีฟงมีไฟหน่อย ไฟ <laughs> โอ้
แนวไป ก่อนจะไปดีเอา แฮชแท็ก
เอ้ยไม่ใช่ไฟมันเป็นควันอ่ะเออ ร้องเพลงหน่อย
อินโทรเวิร์ด
เพลงชื่อว่าอะไรครับ
แฮชแท็ก
เพลงคน introvert นะ
คือ
โอเค
Leave the door
โอเค Leave the door open นะฮะ
Open
แต่งตัวเป็นใคร
มาฟังเลยนะครับ
โอเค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  ให้เปิดเสียงแบบ อันนี้ได้ไหม เพลงที่เอาไว้คาราโอเกะโดยเฉพาะ ไม่อยาก
มาเอามาเอาเปิดมาเปิด พร้อมครับ
เปิดเลยเปิดเลย เร็ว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 เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่าย อ้าม ไม่ใช่ หมดเยอะ
มาร้องสดได้ปะ
เออลอง ไม่ใช่ไม่พอแล้ว
เอาดนตรีหน่อย
โอ้ดนตรีเลยเหรอ
เปิดดนตรี
เอาเพลงอะไรเพลง
ร้องไม่ได้
Leave the Door Open ใช่ไหมจะได้เรียกถูก เนาะ
คาราโอเกะ
Leave the Door Open แป๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเวอร์ชัน instrumental มันก็คือแบบ เป็นแค่ดนตรีแต่ไม่ อันนี้ผมขออนุญาตลิขสิทธิ์นะครับ
ร้อง
เบา
ได้ยิน
ยัง เริ่ม
ร้องได้ปะ
หืม
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ได้ยินนั่นแหละไม่มันอยู่ห่างจากลำโพงเองเปิดเลย เปิดดนตรีของเองเลย แค่ร้องได้ก็ได้ยินแค่นี้ก็ดีใจแล้ว คนดูก็มีคนดูแบบ เป็นชาวสังขะด้วย เพื่อนเพื่อนเราก็ติดตามมาดูคุณมาร์คร้องเพลงกันนะ
มาแล้ว
โอเคมาดูไอ้มาร์คร้องเพลงนะ
อันนี้ ผม คือทำ กินโดย
หืม
คือทำกินโดย
ไม่รู้
ดู ลองลอง เอาเพลงอะไรนะ เอาเพลงอะไรนะ
ขอ Leave the Door Open ครับเพลงโปรดผม ผมอยากฟังพี่ร้อง
คือ ลอง
มันดูแบบ
เอา
แป๊บแป๊บแป๊บ จัดของดีๆก่อน อ่ะกล้อง
เอา
เยอะ เอ้ย ลูกอมเกือบตก
ภูมิใจจริงๆว่าผู้หญิงนี้ก็เธอ ว่า เป็นคนเก่ง หน้าหมด ที่ไม่
เออร้องด้วยกันดีกว่าไหมถ้าขนาดเนี้ย
เรา อะไรนะ
ร้องด้วยกันดีกว่าไหมถ้าขนาดเนี้ย
คน คน
ถ้าขนาดร้อง
ตาเขาไม่มองไอ้หมูไฟไหม้หมู ไฟไหม้
ไหน
ไฟไหม้ อ๋ออ๋ออ๋อ
มันเป็นไป
จ้ะ
คือบอกอยู่ว่ามาตกแต่ง เอ้ยเดี๋ยวร้องด้วยดีกว่า
แล้วมึงคัดยังคัดยัง
หืม
คัดยัง
เอาเป็นเดี๋ยวเป็นตากล้องให้ก็ได้ มา โหเลยเอ้ย
มาร้องมา
ฮะร้อง
มาร้อง
เอ้ยใจเย็นดีมาร้องด้วยกันดีกว่า ร้องด้วยกันดีกว่ามันรู้สึกยังไงอยู่นะ
มาร้อง
เดี๋ยวเราเตรียมไมค์ไว้ให้อีกตัวเอ้ยใช่ไมค์หรือเปล่าวะ เขาไม่ใช่ไมค์หรอ We should be dancing ดู
ทางไปก่อน
What you do? Where you at? เฮ้ยไปไหนมานี่มานี่ อยู่บนเวทีร้องด้วยกันแหละเดี๋ยวเอามุมมองแบบนี้เลย ลองก่อน มือเพราะว่าในเพลงอ่ะมือกลองร้องก่อน เดี๋ยวผมเป็นบรูโน่มาเอ้ยไม่เดี๋ยวเป็นเอลิสันบาร์ก็ได้
รับมารับมา
ปึ้งจะปึ้ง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  ตึงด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 ึงตึงตึง ตึงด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 ึงตึง ตึงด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 ึงตึง Seven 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 What you do?
Just
Do you
what you do
do
right?
listen the simple one in the room I look so good to be alone. My house clean, my pool warm. Just say so I can do wrong.
One, two,
We should be dancing, no dancing, on the evening, on the grass, on the sassy for fighting. เออร้องต่อ
Play again, but what did I say? I'm a look for my heart. Gonna leave this arm and I leave the door open. I'm leave the door open. I'm leave the door open, girl. The thing I wanna see is the love of my life, baby.
มึงจะเข้ามาได้เลย
You make me โอ้ยบุ๋งต่อดิกูไม่ไหวหรอกครับ
เอ้ยเดี๋ยวลืมหมดแล้วเดี๋ยวคิดก่อน เออ เอ้ยเดี๋ยว
คุณผู้ชม
เดี๋ยวเพลงโผล่แล้วเดี๋ยว
ครับ ช่วยด้วยนะครับ คุณผู้ชม ช่วยด้วยครับ
เดี๋ยว
คุณผู้ชม
เดี๋ยวผมต้องเช็คเนื้อก่อนทุกคนผมขออภัยนะผมแบบ อ๋อ Ooh, it's so sweet, so jack, a boom bang, electric light, eat your mom, I got the heat, I be the homie, <laughs> Ooh, baby, okay, to it. It's so much fun, I come to be shop at this shop at this it, clubbing, most sing about something, something about rain. ร้องต่อ
I just again, that's what I say. I'm looking for my I this I believe that I believe that
เฮ้ย
You should feel that shit for the night, baby. Everything that comes to La la la
ลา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 
la
I need you baby.
la
I'm a little
You leave the door. I'm leave the door open.
Oh yeah, I will leave the open.
You feel what you for the night, baby.
Tell me what you coming through.
I come.
เสียงมันไม่ได้ด้วย
ขอบคุณครับก็
โอเคจบเพียงเท่านี้แหละร้องเพลงบทเอ้ยร้องเพลงเพียงเดียวแค่นี้แหละ
แต่ ผม
<laughs> โอเค ร้องเพลงก็ถามว่าเพราะไหมก็บอกเลยว่าก็ เพราะแน่นอนครับสำหรับเรา
ไม่
แต่สำหรับเขาผมมองว่าเพี้ยนครับ
ไม่เหลือครับ ไม่พอครับงั้นเรา
เฮ้ยเหมือนไม่เหมือนมันเพราะตาย
เอามาปิดคลิปกัน เป็น
เอ้ยล็อกเกอร์มีเท่าไหร่วะ แปด
เอาปิดคลิปกันมา เอาภาพรถที่
สอง สองอ่ะ ฮะ
เรียกรอได้
อ่า ไปไหนเนี่ย
นะ
ไปไหนต่อครับเอ้ยมาดูแบบดูที่แบบ อันนี้แบบดูอย่างเช่นตึกพวกนี้อะไรอย่างนี้ว่ามันมีอะไรบ้างครับ
เอาปิด
เอ้ย
คือเรา
มีคนถามมาเล่นด้วย
แบบ
ถ่ายคลิป
ขี้เกียจทำ คือขี้เกียจทำคอนเทนต์ เอาไปปิดคลิป
ผมทำคลิปครับ
กันเถอะ ไปปิดคลิปกันเถอะ
เฮ้ยม้าใครวะ อันนี้ก็เอามาดูตรงนี้นะครับ
ปิดคลิปกัน
อันนี้ก็จะเป็น daycare นะครับ ถ้าใครไม่สังเกตนะครับ ก็จะไม่รู้เลยว่านี่คือ daycare ไอ้ที่รับเลี้ยงสถาน
นี่คืออะไรไม่รู้
เด็กฮะที่รับเลี้ยงสถานเด็ก what the hell ที่รับเลี้ยง
กัน
เด็กไหนสถานที่รับเลี้ยงเด็กนั่นแหละ โอ้ยเนาะ ยอดวิวถึง100จะร้องเพลงทั้งหมดใช่ไหม ผมทำคลิปครับ
มาปิดคลิปกันมา
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ปิดคลิปกันมาเพื่อนปิดคลิปไปแล้วคุณผู้ชมครับ
นี่นะครับ เอ้ย มาแบบมาพูดคุยอะไรเงี้ย เจ้าชื่ออีหยังอะไรเงี้ย แบบตามใจเลี้ยงอะไรเงี้ย
ปิดคลิปก่อนเร็วๆ
อ๋อครับ
ปิดคลิปก่อน
ไม่
ให้ทำก่อนนี้
โอเค ปิดคลิปใช่ไหม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อ เอ้ย กดไลค์และกดแชร์
กดสับ
กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ใหม่ของพวกเราและคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
บาย บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คุณหมวก หมวกครับคุณหมวกบ๊ายบายครับ